สวัสดีครับผมหนึ่ง Wanda Twenty วันนี้เรามาอยู่กันที่เขาใหญ่ครับ พามาดูสระว่ายน้ำก่อนเติมน้ำบ้านหลังนี้เลยครับ สระนี้จะเป็นแบบน้ำไม่ล้นที่เรียกว่า skimmer ครับ ตัวสระกว้าง สาม เมตรครับ แบ่งเป็นบันไดขึ้นลงสระ หกสิบ เซนครับ ขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยครับ แล้วก็แบ่งเป็นที่นั่งจากุซี่ สองจุดสี่ เมตรครับ ตัวที่นั่งจากุซี่เราก็จะปั้นที่นั่งโค้งๆแบบนี้ครับ เพื่อที่จะได้นั่งได้สบายครับ มาพร้อมกับหัวจากุซี่ สามหัว ด้านยาว เจ็ด เมตรครับ จะมีไฟ แอล อี ดี แบบเปลี่ยนสีได้ สอง ดวง จะเป็นชนิดบางพิเศษครับ มีความบางเพียงแค่ แปด มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ ตัวหัวจ่ายน้ำเข้าสระครับ ก็จะเรียบเนียนไปกับตัวกระเบื้องแบบนี้เลยครับ สะดือสระที่เราเลือกใช้นะครับ จะใช้เป็นแบบรุ่น safety ตัวสะดือก็จะโค้งนูนจากตัวกระเบื้องขึ้นมาแบบนี้ครับ เพื่อป้องกันการดูดครับ ท้ายสระจะมีช่อง skimmer ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดน้ำที่ผิวน้ำครับ ใบไม้ฝุ่นก็จะถูกดูดเข้าไปที่ช่องนี้ครับ ตัวช่อง skimmer เราก็ใส่เป็นตัวกระเบื้องเข้ามุมแบบนี้เหมือนกันครับ จบงานสวยๆเลยครับ ภายในสระปูด้วยกระเบื้องพอร์สเลนลายหินครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นเซียร่าเบสครับ พื้นผนังสระปูด้วยกระเบื้องขนาด สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้ว ที่นั่งจากุซี่ใช้เป็นกระเบื้องขนาด สอง นิ้วคูณ สอง นิ้วครับ เพื่อที่จะได้ปั้นที่นั่งได้โค้งๆสวยๆแบบนี้ครับ ส่วนที่เป็นขั้นบันไดครับ ส่วนไหนที่เป็นตัวเข้ามุม เราก็จะใส่เข้ามุมของกระเบื้องแบบนี้ให้ทุกขั้นเลยครับ อันนี้จบงานสวยๆเลยครับ ขอบสระทุกด้านปูด้วยหินธรรมชาติครับ เป็นหินไวท์คาวดี้ ขนาดของแผ่นหินนะครับ จะกว้างอยู่ที่ สามสิบ เซน แล้วก็ตัวแผ่นหินยาว หกสิบ เซนครับ ภายในสระเราจะให้ทางโรงงานนะครับ เจียลบมุมแบบนี้มาให้เลยครับ สระว่ายน้ำพูลวิลล่าครับ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวสไลเดอร์ครับ ตัวสไลเดอร์นี้นะครับจะมีความสูงจากพื้นจนถึงตัวสไลเดอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่ง เมตรครับ ความกว้างของสไลเดอร์ แปดสิบ เซน ความยาวของสไลเดอร์ สาม เมตรครับ เนื่องจากว่ามีพื้นที่จำกัด ความยาวของสไลเดอร์จึงได้อยู่ที่ สาม เมตรครับ ตรงด้านโค้งเราก็จะมีใส่ตัวกันตกให้ด้วยนะครับ พอเราสไลด์ลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่หลุดจากตัวโค้งออกไปครับ ลูกค้าท่านใดต้องการสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยครับ Wanda Twenty แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ